อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นะแม่ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นปืน Cures Demon นะฮะ ก็เป็นปืนที่แจกมาเล่น 3 วันนะฮะ เฮ้ยสวัสดีนายเป็นคนที่ก็ใช้เหมือนกันฮะ เฮ้ยยิงโดนยากมากเลยอะ แต่ว่ามัน damage ตั้ง 30เลยฮะ ปืนกระบอกนี้ซึ่งจัดว่าโคตรรุนแรงนะฮะ มา มีคนใช้กันเยอะอะ <laughs> ณตอนนี้ฮะ ก็คลิปนี้คือก็จะเป็นคลิปดองน้ำปลานั่นแหละ แต่ว่าขอให้แบบทยอยลงที่หลังแล้วกันนะ พวกคลิป เรียบร้อยตายไปดิซัด เฮ้ยสวัสดีนายไปไหน อยู่หลังนี่ โอ้โห ยิงโดนยากมาก โอ้โห ด้านหลังก็เข้าฮะ เฮ้ย ไอคนนี้มันโปรนี่หว่า ผมจำมันได้เฮียเนี่ย โอ้โห ในคลิปไอ้ปืนโรลลิ่งอะนะฮะ ผมจำชื่อมันได้ โอ้โหจะชนะปะเนี่ย มันโปรเว้ย มาดิ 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 คุณยิงโปรให้แบบหัวลั่นน่ะ ตายไปสัตว์อยู่ไหนวะ ไอตัว R เนี่ย ไอตัว RI เนี่ยเป็นอักษรเนี่ย อยู่นี่ปะเนี่ย โอ้โห ลั่นหัวแบบรัวๆฮะ ยิงยากอยู่เหมือนกันนะ โอ้โห เรียบร้อยเลยฮะ มา เอานี่ไง มันถือกระทะอยู่ฮะ ตรงนู้น แต่ก็มาเกิดสักไกลเลยนะ มีคนตรงนั้นฮะ ด้านหน้า เฮ้ยหวัดดี ตายไปดิGD แล้วก็โอ้โหปืน Dark นะ M38 เฮ้ย ใครยิง ด้านหลังหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะ เพิ่งเกิดท่านหนึ่งคนตรงนี้ โอ้โห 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 อีกแค่นิดเดียวเองอ่ะ โถเว้ย เอาโปรตาย <laughs> เล่นได้โง่มากกับโปรอ่ะ มึงเล่นโปรได้โง่จริงๆนะ อยู่ไหน อยู่ไหน มึงไงสัตว์อยู่ไหน ไอ้เฮียนี่ไง มึงจะไปไหน สัตว์ยิงกูไว้อ่ะ เฮ้ย เรียบร้อย2 คิวนะฮะ แล้วก็เหมือนจะมาด้านหลังหรือเปล่า เฮ้ย นี่ ลั่นหัวแบบเนาะเนาะไปดิ โอ้โห มันเพิ่งเกิดมาฮะ ตรงนี้ เฮ้ย ไอโปตรงนี้นี่หว่า แต่กูไปเจอมึง ไอสัตว์ อยู่ไหนวะ เฮ้ย ยิงไอ้นี่ก่อน อุ้ย3ตัวเลยตรงนี้ เจ็ดเค ได้ด้วยว่ะ2คิวแบบเนาะเนาะไปดิ แล้วโปอ่ะ โปกระโปกอะระเบิดไปกินเลยมึงไอสัตว์ โอ้ปืน Barrett ปะน่ะ คนเนี้ย Barrett ว่ะ โอ้โหแม่งยิงโดนนะฮะ โอ้แม่งอย่างแม่น ไก่แม่งคมว่ะ มาดีซับระเบิดไปกินดิมึง เอาให้โดนยิงตายแล้ว เฮ้ยมึงมาลาดกูอ่ะอีแค่เนี้ยลั่นหัวแบบเนาะเนาะไปดิ โอ้โหแม่งเพิ่งเกิดอีกแล้ว เฮ้ยดิโปนี่หว่า โปเพิ่งเกิด โอ้โห มันยิงแบบชิลเลยฮะ ยิงชิลมาก อยู่ไหนเอ่ย นาย แต่มันก็ไม่เปิดยิงแบบทะลุแมปนะ มันก็แบบเล่นแบบปกติวะ เฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้โหตรงนี้ สัตว์เอ้ย ง้างระเบิดโอ้โหกูโดนแล้วฮะ โอ้ใครนำวะเนี่ยโอ้โหมันนำแล้วอ่ะ17แล้วอ่ะใครแม่งนำวะไอ้เหี้ยนี่โปรสัตว์ตายไปดิเหี้ย ลั่นหัวแบบเนาะเนาะแล้วก็รีเลือดตัวเองนะฮะ ประมาณนี้เลย ระเบิดได้มาจากการลง PVE นะฮะ เฮ้ย เฮ้ยปาระเบิดหาใครนี่ไงตายไปดิหลังโอ้โหหลังเข้าอ่ะ ครุยมาดิอีเวนอีสัตว์ตายไปเหมือนหล่อ แม่งเพิ่งเกิด กูขอยิงมันแล้วกันอีสัตว์เนี่ย โอ้โหปืนดาร์กมันแรงอ่ะ โอ้ผมเกือบตายนะฮะรีเลือดแป๊บหนึ่ง ตูม เฮ้ยผม17 kill แล้วนี่หว่าอีกแค่3 kill เองอ่ะตัวผมอ่ะแล้วใครได้18วะนะเฮ้ย ขอแล้วกันไอ้เหี้ยเนี่ยขอก่อนนะฮะ อุ้ย มาเกิดหลังมึงอ่ะตายไปดิ เอ้ยชิบหายเพิ่งเกิด <laughs> โอ้อะไรอะเนเธอร์ M36 อ่ะเฮ้ยถ้ามันยืนนิ่งทำไมอะโปอะ What the fuck ลั่นหัวแบบเนาะเนาะไปดิไอโปกระจอกนะฮะ เฮ้ยแต่มันก็ไม่เปิดแบบว่ายิงแบบตายแบบ ทั้งแมปนะมันก็ดีนะ <laughs> คนนี้ <laughs> เป็นโปรที่ดีนะเนี่ย โอเคฮะ แล้วนี่มันคือปืนอะไรวะน่ะเป็น Demon นะฮะ มา โอโปรไว้ที่2ว่ะ ซ่อมปืนเนี่ยฮะ มาก็มาต่อกันในโหมดของการ์ตูนฮีโร่แล้วกันขอแค่อย่าเจอไอ้เหี้ยนั่นก็พอแล้วนะไอ้โปอะ <laughs> มาเริ่มเกมมาได้ฮะตอนนี้คือทีมเรานำแล้ว1แต้ม ไปเลยเพื่อนโอ้โหโดนยิงฮะไปก่อนนะ มาสิมาสิมาสิ ลั่นหัวแบบเหนาะเหนาะเลยกู มา มึงเจอกูไอสัตว์ไอพวกเวน โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ยิงจนเจ็บมาก1 kill ฮะ1 kill โอ้โห ปืนนี้มันแรงว่ะ ได้เลยนายปาระเบิดมาเลยระเบิดไฟ ตูมโดนปะเรียบร้อย <laughs> มารอฮะรอฮะรอฮะ ไม่มา เฮ้ยเราขอแล้วกัน2 kill แบบนอนนออีกคนนึงอ่ะ เฮ้ยคนในแคนเข้ามานี่หว่า จานทีเฮดนะฮะเข้ามา ตอนนี้ โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะฮะ มาระเบิดโอ้โหระเบิดไปเต็มเลยตรงนี้โอ้โหปาไปแล้วฮะ ต้องมาต้องมาต้องมานั่นไงต้องมาโอ้โหมา3ตัวเลยตรงนี้โอ้โหเยอะเพื่อนตรงนี้เพื่อน เพื่อนกูเร็วเข้าดิเพื่อน ไม่ไหวเว้ย เอาเฮ้ยแม่งออกทำไมอ่ะ ไอ้คนนั้นมันออกนะแม่งกูเก็บยิงมันตายละกระจอกชิบหาย เฮ้ยบัดดีบัดดี <laughs> จานทีเฮดเรียบร้อยฮะแก้แค้นไปเลย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวเขาเกิดมาตรงนี้ฮะเฮ้ยหวัดดีนายเอาโดนยิงตาย เฮ้ย โอ้โห3ตัวอีกแล้ว <laughs> เพื่อน ช่วยทีแล้วใครเอา crossbow โง่ๆมาเล่นวะน่าปืนมันโง่มากเลยเพื่อน crossbow อ่ะ เอาปืนอื่นไม่ดีกว่าไหม <laughs> นะฮะมันเอา crossbow มาเล่น โอ้โหไม่ไหว เรียบร้อยฮะเมื่อกี้นี้ก็แพ้ <laughs> แพ้เลย มาเอาจริงละเริ่มโมโหแล้วเฮ้ยใครตุ๋ยหลังโอ้โหหลังเต็มเลยเพื่อน เพื่อนกู ชิบหายแล้วตายเลยฮะ อ๋อไม่ไหวแล้วโว้ยไม่ไหวแล้วโว้ย นั่นแหละเพื่อนโอ้ยมีคนไทยเข้ามาว่ะเฮ้ยคิมตะวันนี่ใครเนี่ย นะฮะเห็นบ่อยมากคนนี้ ก็ไม่รู้ฮะถ้าเกิดดูช่องผมอยู่ก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะคนนี้คิมตะวันเนี่ย ระเบิดปะเอาเฮ้ยระเบิดแม่งเฉียงไปนู่น ใหม่ได้เพื่อนเพื่อนกูตายละ ยิงหลอยแล้วกันเฮ้ยมันยิงทะลุได้นี่หว่าปืนเนี้ย เอาเฮ้ยยิงทะลุได้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้เอ้าสวยเลยดิมาดิมาดิ ยิงทะลุให้หมดอะงานเนี้ย กูยิงแบบสุ่มให้หมดอะตายไปซัด เป็นคนไทยนะฮะคนนี้ใครก็ไม่รู้ <laughs> กูด่าแม่งมั่วเลย เฮ้ยลั่นหัวแบบเนาะเนาะเฮ้ยหวัดดีจานทีเฮดเรียบร้อยเฮ้ยไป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 หลบก่อนเพื่อนโอ้โห แม่งยิงไล่หลังมาเลยฮะ เฮ้ยใครออกไปหนึ่งคนน่ะ ใหม่นะนาย หวัดดีจานทีเฮด <laughs> เรียบร้อย แล้วก็ไอ้เฮียนี่ตายลั่นหัวแบบเนาะเนาะไปเดี้ยปืนพกแล้วกันนะจานทีเฮด โอ้โหไม่ได้ว่ะ โอ้ยคนนี้มันเพิ่งเกิดว่ะฮะ โอ้ my friends ระเบิดเอาระเบิดไม่ระเบิดเหรอเอาไปเพิ่งระเบิดดีกว่า อีนี่ก็ส้นตีนไรสัตว์กูโคตรเกลียดมึงเลยนะฮะแม่ง เหมือนหล่อเหมือนตึงอ่ะอีเหี้ยเนี่ยแม่งยิงกูตาแรกอ่ะแม่งมันเหมือนตึงว่ะเฮ้ยมึงมาเจอกูดิกูเอาจริงละลั่นหัวแบบเนาะเนาะไปดิครับน้อง ไอ้เหี้ย เหมือนตึงอะมึงอ่ะ เจอกูหน่อยระเบิดไป ไม่โดนใครเลยวะ ตรงนี้เหรอเพื่อนโอ้โหนี่ฮะตาย <laughs> เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยปืนพี90ว่ะใครมาเล่นแล้วเนี่ย ไปเพื่อนไปบุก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 เว้ยบุกเว้ย เอาดิมามามามึงมาลั่นหัวไปแบบนอนๆอีกคนนึงกูขอได้ไม่ได้มันหนีไปได้ฮะ โอ้มันไม่ใจเลยว่ะ มาคนนี้มาจาทีเฮดเรียบร้อย มาเข้ามามึงอะโอ้โห ยิงไม่โดนเลยฮะแม่งมาโดดไปโดดมา ระเบิดไปมึง โดนปะโดนอยู่ฮะ โดนไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้เอาลั่นหัวแบบเนาะๆอีกแล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันเยอะเกินแล้วตรงนี้มันเพิ่งเกิดมาด้วยหลบก่อนฮะมึงมั่วตัว อย่างมั่วเอ้าลั่นหัวอีกแล้วฮะ เนาะเนาะไปละมึงไอ้สัตว์ มาดิมาดิเอาพกไปกินนะโอ้โหพกไม่โดนนะฮะหัวระเบิด โดนลาด ไปต่อฮะเอ้ยแม่งมันว่ะตอนนี้คือมันละ เราเริ่มแบบมาแล้วฮะตอนนี้ฝีมือเริ่มมาแล้วฮะ เริ่มเอาแล้วเริ่มเอาเรื่อง แก้แค้นไปดิไอ้สัตว์ มา loading ก่อน ก็จัดว่าแรงนะปืนกระบอกเนี้ย เวล9ฮะแจกฟรี3วัน <laughs> มันมีถึง M39 ด้วยอ่ะกระบอกเนี้ย แต่แม่งโคตรแพงฮะในการอัพ ลั่นหัวแบบนอนๆไปดิ มา ขอยิงก่อนลั่นหัวแบบนอนๆอีกแล้ว แปลงร่างละมา เอ้ยมายิงมายิงมายิงมามึงยิงมาไอ้สัตว์ยิงมา ทางนี้ฮะทางนี้ทางนี้ นี่ไงจ้าเอตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งเป็นมนุษย์ปัญญา <laughs> นะฮะมาเกมสุดท้ายแล้วเกมนี้ ถ้าเกิดเราวินก็ชนะไปเลยนะฮะ แต่ถ้าเราแพ้ก็ต่อกันอีก <laughs> คลิปยาวแน่ๆนะถ้าเกิดแพ้เนี่ย เฮ้ยใครขึ้นบนอ่ะโอ้โห โดน M200 มาผมเนี่ยโอ้โหจานทีเฮดตึงอ่ะ ตึงมากอ่ะ ระเบิดไปเลย โดนบ้าเอ้าเรียบร้อยฮะลั่นหัวแบบหนอๆหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เลยว่ะ ยิงตายแบบธรรมดา เฮ้ยหวัดดีจานทีเฮดอุ้ย M200 ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาอย่ายิงอย่ายิง เฮ้ยยิงไม่โดน โอ้โหแล้วใครยืนนิ่งปะน่ะเอาเฮ้ยมันยืนนิ่งกันทำไมอ่ะ โอ้โหมันอย่าขี้แพ้สินาย ผมไม่ขี้แพ้กันจังเลยอ่ะ โอ้ทีตาแรกมึงยิงกูจังเลยมึงไอสัตว์ ทีนี้แบบมากดออกขี้แพ้ชิบหาย ไอ้พวก loser ไอ้พวก loser ทั้งหลายนะฮะชิบหายมากมาดิระเบิดไปเลย เรียบร้อยฮะตูมโดนด้วย <laughs> เฮ้ยแล้วจานทีเฮดออกทำไมก็ไม่รู้ฮะช่างเหอะ เอาออกกันเต็มเลยฮะไม่นะเพื่อน โอ้เหลือแค่2คนแล้วนาย อีเหี้ยเนี่ยกูเกลียดมากเลยสัตว์มันเหมือนตึงอ่ะไอตาแรกอ่ะแม่งยิงกูเอาเลยอ่ะ มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ ตายไปดิสัตว์อีกคนนึงฮะเดี๋ยวมึงเจอกูเหี้ยเนี่ย เดี๋ยวมึงเจอกูไอเหี้ยเหมือนตึงอ่ะขอยิงมึงหน่อยสิ หมั่นไส้ว่ะ หมั่นไส้คนเก่งว่ะ ไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนมึงนี่ไงนี่ไงเหนาะเหนาะปะล่ะ เหนาะเหนาะไหมอ่ะแปลงร่างก่อนละกันมา อะไรเนี่ยลูกซองเดมอนเหรอนี่ไงลั่นหัวแบบเหนาะเหนาะไปดิครับน้องๆโอ้แม่งสะใจ <laughs> กวนตีนแล้วกวนตีนกลับไปทั่วเลยผมเนี่ยโอ้แม่งปากดีชิบหายช่อง Dark Fox นะฮะมีคนด่ากันเยอะแน่นอนเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่สนใจอยู่แล้วช่างแม่งเหอะ ผมมาทำคอนเทนต์ไง ซ้อมปืนก่อนแล้วกันประมาณนี้ฮะสำหรับปืน Curse Demon หรือมันแปลว่าคำสาปอะ Curse อะ โอเคฮะก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนและการผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย